โอ้ย แล่นเฮ็ดดากบิดๆ สบายดีเด้อพี่น้อง ย่างเฮ็ดดากบิดละแง่งละแง่ง มาแม่ดึงส่งขึ้นให้มา <laughs> ดึงเองนะพี่น้อง เฮ้ย กระบอกกระบาบขึ้นแล้วบัดนี้ เออ ดึงขึ้นพอแหละลูก เออ ส่งตัวใดกะยางยืดเบิด ยืดแล้วเอายางกระติ้วมัดเอา ปลา มันสิปีนแล้ว มาเบิ่งดูนี่ นี่ นี่ มันอยากออกแฮง มันสิปีนฮั้วแล้วบักเกอร์นี่ นี่พ่อข่อยเอาไม้อัดไว้ บักตัวนี้น่ะบ่ไล่ดอกออก แต่ว่ามาเถิกสองโตบักด้าหั้นนะ บักตัวนั้นน่ะ ปกติกะบ่ได้มีสังกะสีกับไม้นี่ มันนี่มันต่ำ มันกระโดดโลดได้พี่น้อง เวลามันแล่นมาไวๆ มันงอยดินตะพังนี่ โดดข้ามจึดโลด ลางเทื่อขับบัดมันบ่โดดข้ามมันก็รอด อันนี้พ่อเพิ่นก็เลยเอาไม้มาตอกใส่ เออ เพิ่นควัดนี่แล้ว กินนี่ควัดทั้งนี้แหละ
อยากไปเที่ยวแล้วอะ
แล้วอยากออกไปแล้ว แล้วคนหัว เพิ่นหัวควันใช่ไหมใช่ หัวควันไอ้เบอร์เกอร์เนาะ บักตัวนี้ค่ะ มันออกผู้เดียวก็บ่เป็นหยังดอก
ผู้เดียวไป
ไปลอยออกผู้เดียวไป ไปเปิดย่างไปหน้าบ้านแง้มๆ มันออกผู้เดียว ซังบักด้า เวลามันเห็นหยังอยู่ทาง มันก็แล่นดงจุดแล้วก็อ้อมไปในหู แล่นปึดซอดกับเจ้าปุ๊บ มันมักไปไล่คบคน ไล่คน ไล่คนขับรถ แล้วก็ไล่แบ้เนาะพี่น้อง แต่เวลาเขาเปิดประตูนี่ มันเปิดเราได้ มันลอยอยู่ บักเกอร์มันมักนอนอยู่หน้าประตู อีตนมันอยู่บักนี่ ปะเกอร์ปะ สิเปิด ออกปะ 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 เอาไว้ โอ้ย ลูกกูมาไว้ เออ เราอยากออก อึด อึด อึดอยู่แล้ว ด้ากับอีดี้นี่ใครอยู่ ซังบัก เอ้ย บักเกอร์กับอีดี้ เกอร์มาไว้ มาไว้ มาออกหน้าบ้านพี่สิเปิดประตูหลังออก บักอันนั้นแล้วมันสิไว ระวังรถบักตัวนั้นนะ นี่บักตัวกระเจ้าบ่อยากให้ออกนี่ เพิ่นไวเท่าใด เพิ่นโดด เด้มันออก ออกได้แล้วพูน ได้แล้ว มันปีนได้แล้วพูน ไปแล้วรวยๆ ก็ได้คือกันแล้ว มันปีนฮั้ว
มันก็ยังไคเด้
มันยังไค มันบ่ไวปานใด แล่นแล้วก็ไปซอดหน้าทางปุ๊บ แล้วก็ไล่คนแล้วบัดนี้ คือประตูนี่คือกัน เวลาเฮาเปิด สิเอารถออกหรือว่าคนสิออก หมามันแฮงจอบอยู่ แฮงปึดไปก่อนคนอีก ปึด เอ้ย เอ้ย กางเกงหลุดดูดอีกแล้ว ลางเทื่อตัวใดมัน อันนี้เมื่อยมัด แล้วก็ถิ่มไปนำกะลาย ส่วนมากก็เลยเหลือแต่เสื้อ ส่งบ่ค่อยมี คำบ่ซื้อใหม่ไปเลยๆ นี่มีแต่หมาได้กัด กล่องนมเด้อพี่น้องนี่ หมามันคาบมาแล้วก็กัดแหน คาวเปื้ออยู่ในเดิ่น คะแนนมันสิจับได้ เบิดเท่านั้นแหละดอกมัน
เบิดเท่านั้นแหละ แค่นี้น่าสิดอกอยู่เนี่ย มันโนนๆ
กำลังออกดอกสองพัว นึกว่าบ่ดอก ม่วงสามฤดูแล้ววะนี่ มันงำกันโพดนี่ นี่ก็กกลำไย นี่ก็งำ นี่กกม่วงกระซอนบ่มากปีนี้ ปีนี้หมกม่วงบ่มาก บางปีก็ดกดกนะ
เห็นบอก
บ่ถ้ามันเป็นละง่าสองง่าก็กินเหลือเฟือเลยแหละ
เห็นบอกกงคันเราฟังผิดเชียว
กกยัง
กงคัน พอมันเป็นกงมันใหญ่มันก็มากมันก็ได้กินก่อน
เขาได้ผลถึกฝนแล้วผลเกิดเลยเนาะถึกฝนเทื่อหนึ่งช่องเทื่อเลยเกิดเลยได้
นี่ดอกไม้
กกไม้ก็เกิดก็พ้นป้าก็ตายหมดอีกแล้ว หญ้าก็เขียวอยู่แหละเอ้ยควายมุดดินป๊บป๊บนี่มุดดินไป เวเอายาฉีดเพิ่นว่าเพิ่นจังอันนี้บ่ค่อยลายมื้อใดหยึหยะหยะอยู่ก็ได้ ยั่วพอใช้ลงแล่นพี่น้อง พอใช้อยู่แต่แอวตะปูดอยู่ ผมสิก็ลงแล่นลิ้นอยู่เดิน โลดให้แต่แม่อุ้มอยู่ มุดดิน
มันดังดิ้นลูกมันดังดิ้นแหละไปหาสปอร์ตค่ะ
มุดดิน เล่นมานั่งตักค่อย มันบังห่มเพื่อนแม่พอใส่เลยมันจังมีห่ม ค่ำอะไรจังห่มสำนี้นะ ลุกลุก
เด็กน้อยแล่นมานี่แหละเราอยากให้มันออกมัน
เออเด็กน้อย ลังเถื่อเด็กน้อยก็เจ้ามักเล่นเนาะเขาเล่นไปเล่นมาตามทางเด็กน้อยก็เจ้าย่านเนาะเขาเห็นมาเขาพันแห้งเล่นยิ่งเล่นมันก็ยิ่งไล่ เด็กน้อยสิคำมันเห็นนี่มันแนมเห็นนี่มันปุดปัดออกผูกกระโดดมันไวช็อต เขาเจ้าปรับรถได้พี่น้องรถจักรเขาเจ้าขับรถจักรรถมอไซค์ไปก็ไล่ยันรถล่มเป็นโทษเป็นยังกระเจ้าเนาะ เออดึงช่องขึ้นดึงช่องขึ้น ไปไว้ดึงช่องขึ้น คนแบบมันแนมเห็นภายหน้าบ้านหน้าบ้านก็ตามนะรถก็ตาม มันปึดปัดออกรถนางเห็นยังนะ
แล่นทันไปได้เบอร์ ที่แล่นทันไปได้เบอร์
บูสตีอะไร เออกับเพิ่นก้าวเอ้ยกูสู้มาไว้เพิ่นแล้วก็อาวุธเพิ่นแล้วบัดนี้ เออสาวนะก็ เริ่มหญ้าขึ้นแล้วบัดยามพ้นจังหน่อยนี่โคตรหกเลยนะ โอ้ยเสียมเด้กระเต่ากระเต่าว่องเหียนหมด เออเสียมตัวนะฮะ
เฮ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพอเขาใหม่ก็บอกนะฮะจักฮะ
นางงูงูงูออกมาแม่ งูใหญ่เด้อเด้อตัวเด็กน้อยพี่น้อง มิวกี้หาเล่นนะหมู่ หมู่รุ่นอ้ายพวกมิวกี้เจ้าหลายปีแล้วพี่น้อง อ้าว เอาดีดมือดีดมือ บ่จักเนาะ เขาแล้วก็เจ้าขึ้นแต่โรงเรียนเลยเนาะ เขาหลายปีแล้ว
บิกกี้ ดีแท้เลยเนี่ย
รุ่นใหญ่ 5-6 ปีพี่น้องเด็กน้อยชุมนี้ ยามเว้นนี่มาบ่ได้เด้แถวนี้แดดมันส่อง แบบนี้แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮามีเป็ดมีไก่มีงัว มีแบ้มีหมามีหมูเลี้ยงตามหมู่บ้านเนาะ ขี่รถถีบขี่รถถีบลูกบนท่วงรถถีบ
มิวกี้ แล้วก็ที่อยู่
ลูก มันสนใจรถจักรยานก็จะ อีนี่อีนี่อย่าจับนะครับยันมามันไปคบมือ มาอีโหดอีนี่ก็โหดได้แต่ว่ามันบ่ได้เล่นไล่ตามทางแต่แบบนี้นะถ้าคนมามันโหดแต่เก่ากับอันดับหนึ่งเดี๋ยวนี้รู้จักความเติบแล้วนะ แต่กะแบบเด็กน้อยมาเอามือป้อนมาบ่ได้ดอก มันโดดใส่หัวผู้ใดพี่น้องโดดใส่ตะข่ายผู้ใด โหดโหดโหดนี่ ลูกนางดีๆนี่โหดสุโตนี่ อยากเห็นยังสิ ป้าเพิ่นยังออก <laughs> นี่ว่ามันออกลัดไปนี่ได้ใครละบ่ผู้อ้อมไปทางผู้ อ้อมไปทางไกลบ่ไกลคำพาออกแล้วแล่นตามทางไปเลยก็เลยบ่อยากออกคำมันลัดออกนี่ได้ยังว่าสิพาออกไปลิ้นน้ำหมูอยู่ อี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 ดิดิเบิ้งอยากแล่นใส่เด็กน้อยเบิ้ง เบิ้งอยู่คนละหัวก็สิไปหาครบมือบ่เบิ้ง กระบอกกระบาบก็ได้เนาะใบบักฮู
กำหัวบ่ปล่อย
<laughs>
เอา
เราหมักเบิ่งได้เด็กน้อยหมู่เด็กน้อยคือกัน อยากจับติเนาะ
จะจับจ้ะ แค่นี้
สน
มันดีดมือได้
ใจนางยางกับเจ้าแล้วค่ะ
เล่นยังอย่างมันสีเขียว
เด็กน้อยเนาะหมักลิ่นนางกระติกพี่น้องเส้นใหญ่สิชบใส่แคนได้เลยเนาะ ในกลางบ้านก็เจ้าก็สิมีขาย จักพวงละเท่าใดคู่มื่น
ป้าเลยจับมาตีหมู่
จักพวง
50อีกอะ1,000
ใครในบ้านหานี่บ่
1,000 ขายในบ้านเฮานี่5อี 10อีหรือ10 50อี
50อี1,000
คือถูกแท้แม่นติ แต่เก่าคือว่าก็เข้าโรงเรียนปีนี้บ่
บริษัทมันกูปีปีมึงหูบ่
<laughs>
ตีได้จ้ะ
ลูกละ 5 ปี
ตีเก่งจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมอหม่ำนี่จักปีแล้วหมอหม่ำนี่
ตี
9 ปีแล้วอ๋อตัว9 ปีแล้วหมอหม่ำ เด็กน้อยบ้านนอกเขาเนาะตามมีตามเกิดพี่น้องเอ้ยบ่ว่าผู้ใดเนาะ ใหญ่มาแล้วเขาก็พัฒนาตัวเองเขาพอเป็นบ่าวก็มักหล่อมักสวยมักงามเป็นสาวก็ ยังน้อยก็ลิ้นไปสิแล้วค่ะดิรถถีบเพิ่นก็ได้
กูไม่เจ็บกูไม่เจ็บกูไม่เจ็บมึงไปมึงต่อเลย
รถถีบก็เรือแต่ล้อเล็ก มิวกี้เป็นไงแล้ว เช้าวันนี้มาอีกแล้ว แล้วพอใช้มาเบิ่งหมูบ่ลูก มาเบิ่งหมู อาโต้ร้อนคักแท้นะมุดดินจะครบดอกเอ้าเอ้า มาไว้พื้นมันยังฮ้อนอยู่ได้นี่ เออโหแล่นไปเอิ้นเนี่ย บางทีมันฮ้อนทางในเฮือนใหญ่แม่พอใช้ก็ว่าเป็นย้อนสี ฮ้อนแห้งเลยในเฮือนใหญ่เพิ่นทางในค่ะ มียังฮ้อนวูอยู่กลางเว้นมันแดดส่องตลอด เด็กน้อยสองตัวน้ำเด็กน้อยสองตัวอันนี้ก่อน โอ้เป็น เอ้ยดีๆผู้อารักขาบ่ดีๆปะ ตอนคลอดมิวกี้ใหม่ๆเผาขนาดอ้าย คอยอยู่ไฟกับเผาเผาเอ้ยดีๆ นอนตะลึงอัน อยู่ไฟ มันก็มานอนใกล้ๆไฟฮ้อนๆยามฮ้อนๆว่าสิแหละเดือนพฤษภาออกใหม่เนาะ มันเดือนพฤษภาที่5ที่6นอนเผา ค่ายมิวกี้ใหญ่นี่ดอกมันบ่ค่อยสนใจปานใด ยังน้อยตะกี้เพิ่น ได้ยินเสียงไห้เพิ่นก็สิฮ้องอีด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 แบบมานะมาดีๆเห็นเสียงอีดอีดอีดแล้วก็มาดมเบิ่ง ยินเสียงมันไห้ มันไห้เพิ่นก็สิฮ้องอีดอีดอีด มิวกี้ใหญ่แล้วบ่ค่อยสนใจเดี๋ยวนี้ แล่นลบไปทางไหนอีกแล้วชาวมิวกี้ ไปย่างผู้ย่างนะมิวกี้บ่ปะ แล่นแล่น แล่น บักเตอร์ เตอร์ชอดพี่นะเพิ่นอยากออกไปเลาะบักเตอร์นี่ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ไผเว้าก็กินนี่ฮะ นั่งและนะมันฮ้อนฮ้อนได้เลยนี่ฮะ มันเหมาะเจาะเพิ่นเฮ็ดเป็นหยังเป็นตะผักแล้วเพิ่นมักนั่ง ฮ้อน อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย สั่งตะบันนอกบรรณาเฮาห้อยโต ห้อยโตเฮือนหลังเก่ากับเฮือนโตเฮ็ดอำหลัง มันแตกบ่สิเลยพี่น้อง นี่แตกแยกชั้นเลย เพราะว่าอันนี้หลังเก่าเฮ็ดใหม่ กกมาเกี้ยงมันปักมือแล้วพอใช่เอ้ย กกส้มเลยนี่พี่น้อง เออมันเกิดเอง ในมันคุปัดเทือนลงมันเกิดเอง ดินบ้านเฮานะปลูกยังมันก็บ่ค่อยงาม ดินบางหมู่บ้านอยากแดงๆ ดินดงเก่าตะกี้เป็นแดงๆพัดปลูกต้นไม้กินหมากเป็นนะ บ้านเฮามันดินทรายปนมันหินแห่กันแหละ เพิ่นอยากกินนมพี่น้อง ให้เล่นมาจับเอาขวดนม อยากเห็นยังสิเด้อ โอ้ยนางกินมัมมัม กินอยู่ใช้สิกินอยู่ใช้สิ กินอยู่อู่บ่หรือกินอยู่เตียง กินนอนกินอยู่อู่เนาะ มิกี้ก็อึดนะลิ้นนะพี่น้องคนอยากลิ้นอันนั้นหั่นดิลิ้นไม่แควนผ้าอ้า ขี้ไก่ อ้า มิวกี้ นี่ลูกขี้ไก่ขี้ไก่นี่แม่เอาไปซัก โอ้ยว่ามืออื่นเศร้าแม่ซัก ไก่ขึ้นมาขี่เสียอู่มามามาขี่ไก่เลยนี่นี่มันเหม็นนี่นี่ เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่มาของมิวกี้หมักซ้ำ คือเวลากินนมกูต้องได้สามผืนนี่ ขาดผืนใดผืนหนึ่งบ่ได้มันขี้ไก่ลูก ขี้ไก่นวดมิ้นมิ้นมิ้นเห็นไหมเครียดเลยเด้ฮะ เครียดแล้ว สองพื้นน่ะก็พอแล้วลูก สองพื้นน่ะก็พอแล้ว เครียด โอเค พี่น้องพอๆคลิปหน้า <laughs> ยั่วมิวกี้มิวกี้เงาะเลย อยากได้ผ้าเหลืองผ้าเหลืองถือขี้ไก่ ตบแห้งมืออื่นจังเอา ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง